เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 18 มิถุนายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่ดีลของเจอราร์ด แบรนเวทกองหลังของเอเวอร์ตันกันก่อนนะครับกับอัปเดตล่าสุดจากทางฟลาบิซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังด้วยตามรายงานครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันกับเอเวอร์ตันไปแล้วว่าจะไม่ยอมจ่ายราคาค่าตัวที่มันโอเวอร์เกินไปเหมือนกับหลายๆดีลในยุคก่อนซึ่งภายใต้ทีมบริหารใหม่ที่นำโดยอีนีออสแมนยูไนเต็ดจะเลิกทุ่มข้อเสนอสุดบ้าคลั่งในดีลที่ไม่จำเป็นและหากว่าเอเวอร์ตันยังไม่ยอมลดค่าตัวของกองหลังวัย 21 ปีรายนี้ลงมาสโมสรก็จะโฟกัสไปที่เป้าหมายอื่นในลิสต์ต่อไปแทนเลยครับทั้งนี้กับรายงานดังกล่าวของฟลาบิซิโอ โรมาโนก็สอดคล้องกับทาง Sky Sport ที่ได้ออกมายืนยันเช่นกันนะครับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมีความจริงจังมากขึ้นกับลิสต์ถัดไปแล้วโดยที่สโมสรเนี่ยก็มีการเจรจาไปบ้างแล้วเช่นกันนะครับอย่างในดีลของชองแคลโตดิโบกองหลังจากนิสเลนี่โยโรกองหลังของลิวและก็มาร์เกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลสครับดีลต่อมาครับมากันที่เรื่องของวิกตอร์ลินเดเลฟกองหลังของทีมปีศาจแดงเรากันบ้างที่ตอนนี้ก็กำลังได้รับความสนใจอย่างหนักจากทีมในตุรกีโดยเฉพาะเฟเนบาเช่ซึ่งกับรายงานล่าสุดวันนี้นะครับก็เผยว่าโชเซ่มูรินโญ่มีความต้องการอยากจะได้ตัววิกตอร์ลินเดเลฟไปร่วมทีมครับหลังจากที่ตัวเขานั้นก็เข้ารับงานกุนซือของเฟเนบาเช่เต็มตัวแล้วและจากนี้ครับก็จะเป็นการเดินหน้าเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมด้วยที่โฟกัสแรกนะครับก็จะเป็นการดึงตัวกองหลังกัปตันทีมชาติสวีเดนรายนี้เข้าไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามครับกับข้อเสนอตอนนี้ที่เฟเนบาเช่ยื่นมาเพียงแค่ 6 ล้านยูโรเท่านั้นก็ไม่น่าจะเป็นข้อเสนอที่แมนยูไนเต็ดจะยอมรับได้แต่อย่างใดถึงแม้ว่าสโมสรพร้อมจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามครับ ดีลต่อมาครับมากันที่เรื่องของโซฟิยานอัมราบัตกันบ้างที่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้สัญญาถาวรจากแมนยูไนเต็ดหรือไม่นะครับและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดด้วยและกับรายงานล่าสุดวันนี้ครับจากทางจานลูกาดิมาซิโอนักข่าว tier หนึ่งของสกายอิตาเลียก็ได้เผยว่าตอนนี้กาลาตาซารายทีมแชมป์ลีกตุรกีล่าสุดได้มีการติดต่อไปยังฟิออเรนติน่าต้นสังกัดที่แท้จริงของนักเตะเลยครับเพื่อสอบถามถึงโอกาสในการจะดึงตัวอัมราบัตไปร่วมทีมหลังตัวนักเตะเนี่ยใกล้จะหมดสัญญายืมตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจะกลับไปยังทีมม่วงมหากาฬแล้วครับในซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามทางจานลูกาดิมาซิโอนะครับก็ยังคงยืนยันว่าตัวของโซฟิยานอัมราบัตยังคงรอข้อเสนอสัญญาถาวรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเป็นอันดับแรกก่อนที่จะมองไปยังตัวเลือกการย้ายทีมไปที่อื่นครับด้วยที่เจ้าตัวก็ชัดเจนมาตลอดว่าคงจะไม่กลับไปเล่นให้กับฟิออเรนติน่าอีกแล้วครับในซีซั่นต่อไป ดีลต่อมาครับกับปีกดาวรุ่งของเรากันบ้างอย่างฟากุนโดเปเยสตรีที่ก็เพิ่งจะกลับมาจากการยืมตัวและตอนนี้ก็กำลังเตรียมรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยในศึกโคปาอเมริกาอยู่ซึ่งวันนี้ครับก็มีอัปเดตเรื่องของเจ้าตัวเข้ามาโดยมีการระบุว่าสโมสรฟลาเมงโกในบราซิลมีการติดต่อเข้ามายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อสอบถามถึงโอกาสจะคว้าตัวปีกวัย 21 ปีรายนี้เข้าไปร่วมทีมซึ่งทางแมนยูไนเต็ดเองนะครับก็คงจะต้องปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแล้วเพราะชัดเจนมาตลอดว่าตัวนักเตะนั้นไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริค เทนฮากแต่อย่างใด ดังนั้นกับความเป็นไปได้มากสุดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็น่าจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรแล้วด้วยที่สโมสรของเรานั้นก็น่าจะรอดูข้อเสนอที่เข้ามาอีกสักพักเลยครับ รายงานต่อมานะครับมาที่ดีลของเมสันกรีนวูดกันบ้างที่ตอนนี้หลายๆอย่างก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วครับว่าเจ้าตัวน่ะย้ายแน่นอนในซัมเมอร์นี้และกับรายงานล่าสุดของทางซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับก็มีการเผยว่าในตอนนี้มีแนวโน้มสูงมากครับที่เมสันกรีนวูดจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนทางเจดอนซันโชอีกหนึ่งแนวรุกที่ทีมก็กำลังรอฟังข้อเสนอที่ดีที่สุดอยู่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการย้ายออกของเมสันกรีนวูดหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะได้รับข้อเสนอที่ใกล้เคียงค่าตัวที่ตั้งไว้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับโดยเฉพาะจากทางยูเวนตุสที่ยื่นเข้ามา 40 ล้านปอนด์ตามที่ตั้งเอาไว้พอดีเลยครับ เรามาต่อกันที่ดีลที่เคยเกือบเกิดขึ้นกับทีมแล้วนะครับในยุคของโอเลกุนนาโซชากับการตามล่าตัวคีแรนทริปเปียร์ในตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในสเปนซึ่งล่าสุดตัวของแบ็คขวารายนี้นะครับที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ได้ออกมายอมรับเองเลยว่ามันใกล้เต็มกาลแล้วครับที่เขาจะได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงของเราณเวลานั้นแต่มันก็ดันมาพลาดไปเพราะว่าเหตุผลอะไรบางอย่างซึ่งเขาเองก็ยอมรับว่าน่าเสียดายไม่น้อยเพราะว่าทั้งครอบครัวของเขานั้นต่างก็เป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามสุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นก่อนที่ตัวเขานั้นจะได้ย้ายมายังทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลนี่อีกให้หลังจากนั้นไม่นานด้วยราคาเพียงแค่ 12 ล้านปอนด์เท่านั้นครับด้วยกับเรื่องนี้คีรันทริปเปียร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Sky Bet ว่าตอนที่ผมอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในซีซั่นก่อนย้ายผมรู้สึกว่ามันเป็นปีที่ยากสำหรับผมจากหลากหลายเหตุผลเลยล่ะผมอยากกลับมาที่อังกฤษอย่างมากเพราะว่าครอบครัวของผมพบกับความยากลำบากในตอนนั้นดิเอโก ซิเมโอเน่เจอกับผมที่ลานจอดรถในวันที่ผมกำลังจะย้ายเขาไม่ต้องการให้ผมย้ายหรอกแต่มันก็เป็นเรื่องและก็เวลาที่ถูกต้องสำหรับครอบครัวของผมแล้วในฐานะนักเตะคนหนึ่งคุณต้องตระหนักว่าคุณสามารถย้ายไปที่ไหนได้บ้างผมเนี่ยไม่ต้องการจะเซ็นสัญญากับทั้งแมนซิตี้หรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลผมรู้ว่ามันมีข้อจำกัดสำหรับบางตัวเลือกแมนยูไนเต็ดติดต่อมาหาผมทันทีหลังจากจบศึกยูโร 2020 และมันก็ใกล้มากจริงๆผมโตมากับครอบครัวที่เป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่ผมพึงพอใจอย่างมากแต่ก็น่าเสียดายที่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นและทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นล้วนก็มีเหตุผลไม่ทางใดก็ทางหนึ่งดีลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่มลงแบบหวุดหวิดโอเลกุนาโซชาเป็นผู้จัดการทีมในตอนนั้นและทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบแล้วนะแมนยูไนเต็ดนะเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นผมกลับมาที่แอตเลติโกมาดริดอีกครั้งและจากนั้นอีก 6 เดือนผมก็ได้ย้ายมาที่นิวคาสเซิลทุกคนตกตะลึงหลายคนบอกว่าผมย้ายมาเพื่อเงินแต่ผมได้เงินจากนิวคาสเซิลน้อยกว่าที่แอตเลติโกมาดริดอีกนะผมเชื่อใจผู้จัดการทีมมากกว่าและมันก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมย้ายมาที่นี่ด้วย เรามาปิดท้ายกับดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปดึงตัวโอมาเบราดาผู้บริหารฝีมือดีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาทำหน้าที่ CEO คนใหม่ให้กับสโมสร ซึ่งเราเองนะครับก็จะได้เห็น CEO รายนี้เริ่มงานกับทีมในวันที่ 13 กรกฎาคมหรือว่าอีกประมาณ 1 เดือนข้างหน้าครับด้วยกับเคสการไปฉกตัวอีกหนึ่งหัวเรือใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จากทีมปีศาจแดงเรานั้น ทางคันดุนอัลมูบารักประธานสโมสรของทีมเรือใบสีฟ้า ก็ออกโรงยืนยันนะครับว่าการเสียตัวโอมาเบราดาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานของสโมสรพวกเขาเลยแม้แต่น้อยครับ ในขณะที่พวกเขาจะยังคงเดินหน้าไปอย่างแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีความวิตกกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้น และก็รู้สึกยินดีด้วยซ้ำที่เหล่าผลผลิตจากระบบของซิตี้กรุ๊ปหลายต่อหลายคนกำลังมีชื่อโลดแล่นอยู่ในวงการลูกหนังในขณะนี้ครับโดยคันดูนอัลมูบารักได้พูดถึงการเสียโอมาเบราดาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครั้งนี้ว่า ให้พูดตามตรงนะ ผมภูมิใจด้วยซ้ำ มันเป็นสิ่งที่บอกคุณว่าเราเก่งมากในสิ่งที่เราทำในทุกภาคส่วน ทั้งสตาฟโค้ชทีมแพทย์ นักกายภาพ ผู้บริหารระดับสูง ต่างก็เป็นที่ต้องการของบรรดาทีมที่ดีที่สุดในโลก ผมคิดว่าหากมีอะไรสักอย่างก็เป็นการยืนยันได้ว่า 1. เรามาถูกทางแล้ว 2. เรามีบุคลากรที่ดีมาก และ 3. เรามีระบบที่ดีด้วย เรามีความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม เรามีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม และก็รวมไปถึงระบบที่ก็ยังคงผลิตคนที่มีความสามารถออกมาในทุกระดับต่อไป ในแง่มุมของธุรกิจด้านฟุตบอล ตั้งแต่การฝึกสอนการเล่นไปจนถึงการจัดการ เมื่อคุณเห็นผู้คนที่ได้รับข้อเสนองานที่ยอดเยี่ยมจากสโมสรอื่น แน่นอนว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้ และก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะเดินหน้าเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมหวังว่าจะรู้สึกอยู่เสมอก็คือเมื่อพวกเขาจากไป ผมก็อยากให้พวกเขาจากไปด้วยความซาบซึ้งกับเวลาที่พวกเขาใช้อยู่กับสโมสรของเราด้วย พวกเขาจากไปด้วยความเคารพต่อวิธีที่สโมสรแห่งนี้ช่วยเหลือพวกเขาในอาชีพการงานของพวกเขา ส่วนคนที่เราต้องรักษาเอาไว้ เราจะทำทุกอย่างเท่าที่เราจะสามารถเพื่อรักษาพวกเขาเอาไว้ให้ได้ แต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถเอาชนะได้หมด แต่เรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม